สวัสดีครับนักเรียนทุกคนเจอกับ KRUKONG คนนี้อีกแล้วแน่นอนเลยเจอกับ KRUKONG แบบนี้เราเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ของเรานั่นเองเจอกับ KRUKONG คนนี้เป็น อี พี ที่สิบสี่แล้วเราเจอกันเป็นคลิปที่สิบสี่แล้วเนาะลูกเนาะเร็วมากๆเลยอ่ะเหมือนเดิมเลยเรามาเตรียมอุปกรณ์การเรียนกันดีกว่าอุปกรณ์การเรียนชิ้นที่หนึ่งก็คือหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .สี่ นั่นเองแล้วก็ดินสอเช่นเคยเลยเนาะลูกเนาะดินสอเหมือนเดิมเลยหนังสือเรียนและดินสออุปกรณ์สองอย่างแค่นี้เองทุกคนพร้อมหรือยังอยากรู้หรือยังว่าวันนี้ KRUKONG จะสอนอะไรถ้าอยากรู้แล้วเราไปเริ่มเรียนกันในส่วนของ อี พี ที่สิบสี่ของเราเรายังอยู่ในหน่วยที่สองเหมือนเดิมเลยลูกหน่วยที่สองของเราก็คือหน่วยของการบวกและการลบแต่เรื่องที่ KRUKONG จะสอนหนูวันนี้นั่นก็คือเรื่องของการลบจำนวนหลายหลักมีการกระจายการลบจำนวนหลายหลักมีการกระจายอ่ะเน้นเลยเน้นเลยมีการกระจายอ่ะการลบจำนวนหลายหลักมีการกระจายลบอย่างไรไปดูกันเลยลูกอ่ะวันนี้เราเจอประโยคสัญลักษณ์เลยลูกประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือเท่าไหร่ลูกจ๋า เก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ลบด้วย สี่หมื่นแปดพันเจ็ดสิบแปด เท่ากับสี่เหลี่ยมเน้นอีกครั้งหนึ่งสี่เหลี่ยมก็คือตัวไม่ทราบค่าอ่ะเราลองมาหาดูซิว่า เก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ลบกับ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดสิบแปด ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไรอ่ะมาลูกเอามาเขียนให้อยู่ในรูปของการแสดงวิธีการลบอ้าวลองมาลบดูซิลูกอ่ะหลักที่หนึ่งเริ่มลบที่หลักไหนดีจ้ะลูกอ่ะหลักที่หนึ่งเริ่มลบที่หลักหลักหน่วยเริ่มลบที่หลักหน่วยกันเลยลูกหลักหน่วยหนึ่งลบแปดมีหนึ่งลบแปดพอไหมลูกมีไหมมีพอไหมมีหนึ่งพอให้ลบแปดไหมหนึ่งมีพอให้ลบแปดไหมไม่มีไม่มีต้องทำยังไงลูกหลักหน่วยก็ต้องกระจายมาจากหลักสิบกระจายมาจากหลักสิบซึ่งหลักสิบมีอยู่เท่าไหร่ลูกหลักสิบเรามีอยู่เท่าไหร่สามสิบอ้าวกระจายมาหนึ่งสิบ สามสิบก็เหลือกี่สิบลูกสองสิบจากหนึ่งหน่วยก็กลายเป็นสิบเอ็ดหน่วยจากเดิมหนึ่งหน่วยก็กลายเป็นสิบเอ็ดหน่วยแปดลบสิบเอ็ดอ้าวขอโทษลูกสิบเอ็ดลบแปดเหลือเหลือสาม สิบเอ็ด ลบแปดเหลือสามต่อไปต่อไป หลักหน่วยเสร็จแล้วมาดูที่หลัก หลักสิบ หลักสิบของเรา เหลือสองแล้วเพราะตะกี้กระจายไปแล้วหนึ่งเหลือสอง สองลบเจ็ด สองลบเจ็ดลบได้ไหมไม่ได้ไม่พออีกแล้วก็ต้องกระจายมาจากหลักอะไรลูกตอนนี้เราอยู่หลักสิบก็ต้องกระจายมาจากหลักหลักร้อยหลักร้อยมีอยู่เท่าไหร่ลูกหกร้อยยืมมาหนึ่งร้อยเหลือ ห้าร้อยกระจายมาห้าร้อยอ่ะ จาก สองก็กลายเป็น สิบสอง สิบสองเนาะลูกเนาะสิบสอง สิบสองลบเจ็ดเหลือ สิบสองลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือห้าเหลือห้า สิบสองลบเจ็ดเหลือห้า สิบสองลบเจ็ดเหลือห้าต่อไปหลักอะไรต่อเอ่ยหลักอะไรต่อเลยลูกหลักร้อย หลักร้อยมีอยู่ห้าลบออกศูนย์ได้เท่าไหร่เท่าเดิมลูกได้ห้าเท่าเดิมเนาะลูกเนาะ ห้าลบออกศูนย์ก็เหลือห้าต่อไป หลักต่อไปลูกหลักพัน หลักพัน มีอยู่เจ็ด ลบออกแปด พอไหมลูกไม่พอเพราะฉะนั้นต้องยืมที่หลักอะไรตอนนี้เราอยู่หลักหมื่นต้องยืมมาจากเออขอโทษลูกตอนนี้เราอยู่หลักพันต้องยืมมาจากหลักหมื่นหลักหมื่นมีอยู่เท่าไหร่ลูกเก้าเพื่อนยืมไปหนึ่งเหลือแปด จากเจ็ดกลายเป็นเท่าไหร่ลูกสิบเจ็ด สิบเจ็ด อ่ะจากเจ็ดกลายเป็นสิบเจ็ด แปดลบสิบเจ็ดเหลือเท่าไหร่ลูกแปดลบสิบเจ็ดเหลือเท่าไหร่ นับซินับซิช่วยครูนับซิคิดในใจแปดลบสิบเจ็ดเหลืออ่ะลองใช้มือดูซิอ่ะรอบนี้ลองใช้มือกันดีกว่าแปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกและสิบเจ็ดเท่าไหร่ลูกเก้านั่นเองอ่ะเก้า เหลือเก้าอ่ะใส่เครื่องหมายลูกน้ำเลย และต่อไปหลักอะไรต่อเลยลูกหลัก หลักหมื่นหลักหมื่นมีอยู่แปดลบออกสี่เหลือ เหลือสี่ เพราะฉะนั้น ผลลัพธ์ของข้อนี้ เก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ลบด้วย สี่หมื่นแปดพันเจ็ดสิบแปด ผลลัพธ์ของเราก็คือ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสาม สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสาม อ่ะลบเสร็จแล้วทำยังไงลูกเรามาลอง ตรวจคำตอบกันดีกว่าอ่ะเมื่อกี้เราหามาได้ว่า เก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ลบกับ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดสิบแปด ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ลูกผลลัพธ์เท่ากับ เท่ากับ สี่หมื่นเก้า พันห้าร้อยห้าสิบสาม จริงหรือไม่ วิธีการตรวจสอบเขาบอกว่าให้นำผลลบบวกด้วยตัวลบจะเท่ากับตัวตั้ง ผลลบบวกตัวลบเท่ากับตัวตั้ง ผลลบของเราคือเท่าไหร่ลูก สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสาม บวกด้วยตัวลบคือ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดสิบแปด อ่ะ เอาผลบวกมา เอาผลลบมาตั้งก็คือเท่าไหร่ลูก สี่หมื่นแปดพัน ถูกไหมลูก สี่หมื่นแปดพันเจ็ดสิบแปด บวกด้วยตัวลบก็คือ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสาม อ่ะ ทีนี้ลองเอามาบวกกันดูสิ แปด บวก สาม มีอยู่ แปด บวก สาม แปด บวก สาม เท่ากับเท่าไหร่ลูก สิบเอ็ด เขียน หนึ่ง ทด หนึ่ง อันนี้เป็นการบวกแบบอะไรลูก บวกแบบไหนนะ เมื่อวานเราเรียนบวกแบบอะไรไปนะ เร็วลูก บวกแบบ บวกหลายหลักแบบมีการทดเนาะลูกเนาะ อ่ะ แปด บวก สาม ได้ สิบเอ็ด เขียน หนึ่ง ทด หนึ่ง ต่อไป เจ็ด บวก ห้า มีอยู่ เจ็ด บวก ห้า เจ็ด บวก ห้า ได้เท่าไหร่ลูก เจ็ด บวก ห้า ได้ สิบสอง สิบสอง บวกกับที่ทดอีก หนึ่ง เป็น สิบสาม ก็เขียน สาม ทด หนึ่ง ต่อไปหลักร้อย ศูนย์ บวก ห้า ศูนย์ บวก ห้า ก็ได้ ห้า บวกกับที่ทดอีก หนึ่ง เป็น หก ต่อไป หลักพัน แปด บวก เก้า มีอยู่ แปด บวก เก้า เท่ากับ สิบเจ็ด เขียน เจ็ด ทด หนึ่ง ใส่เครื่องหมายลูกน้ำ ต่อไปหลักหมื่นหลักสุดท้าย สี่ บวก สี่ เท่ากับ แปด แปด บวกที่ทดอีก หนึ่ง เป็น เก้า คำตอบของเราก็คือ เก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเอ็ด เหมือนกันไหมลูกกับตัวตั้งด้านบนเหมือนกันไหมครับ กับตัวนี้เหมือนไหมเอ่ย เหมือนกัน แสดงว่าใช่ไหม ใช่ เพราะวิธีการตรวจคำตอบเขาบอกว่าให้นำผลลบบวกตัวลบเท่ากับตัวตั้ง บวกกันแล้วเท่ากับตัวตั้งแสดงว่าคำตอบของเราข้อนี้ ถูกต้องนะครับ อ่ะ ต่อไป ต่อไป มาดูแบบเป็นประโยคสัญลักษณ์สิ แบบเลขที่มากขึ้น ข้อนี้โจทย์ของเราคือ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ลบกับ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน เท่ากับสอเสือ สอเสือก็หมายถึงอะไรเหมือนกันลูก ตัวไม่ทราบค่า ลองมาหาค่าสอเสือดูซิว่าสอเสือมีผลลัพธ์เท่ากับเท่าไร อ่ะ มาเราก็เอามาเขียนให้อยู่ในรูปของการลบ อ่ะ มาดูหลักที่หนึ่ง หลักที่หนึ่ง อ่ะ หลักที่หนึ่ง ทำกรอบก่อน ปุ๊บ หลักที่หนึ่ง หลักที่หนึ่ง ศูนย์ลบศูนย์ ผลลัพธ์ก็ได้เป็นเท่าไหร่ลูก ศูนย์ ต่อไป หลักหน่วยเสร็จแล้วไปที่หลักสิบ หลักสิบเช่นกันลูกศูนย์ลบศูนย์ก็เท่ากับศูนย์ ต่อไปหลักร้อย หลักร้อย ศูนย์ลบศูนย์ก็เท่ากับศูนย์ ต่อไปหลักพัน หนึ่งลบแปดมีหนึ่งลบออกแปดพอให้ลบไหมมีพอให้ลบไหมลูกไม่พอเพราะฉะนั้นต้องกระจายต้องกระจายกระจายหรือยืมนั่นแหละลูกมาจากหลักที่อยู่ด้านหน้าหลักทางซ้ายมือก็คือ ยืมมาจากเท่าไหร่ลูกยืมมาจากสอง สองเพื่อนยืมไปแล้วเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือหนึ่งจากหนึ่งกลายเป็น สิบเอ็ดจากหนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบแปดเหลือเหลือสาม สิบเอ็ดลบแปดเหลือสามใส่ลูกน้ำด้วยต่อไป ลบหลักพันเสร็จแล้วไปลบที่หลัก หลักหมื่น หลักหมื่น มีอยู่แค่หนึ่งเพราะเพื่อนยืมไปแล้วหนึ่งลบเก้าไม่พอเพราะฉะนั้นต้องกระจายมาจากห้าที่อยู่ด้านหน้าหรือทางซ้ายมือห้าก็จะเหลือ สี่จากหนึ่งก็จะกลายเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดลบออกเก้าเหลือ เหลือสองเหลือสอง และหลักถัดไปคือหลักหลักแสน หลักแสนของเราสี่ลบสามเหลือ หนึ่ง และหลักสุดท้ายคือหลักอะไรลูก หลักล้าน หลักล้าน หลักล้านมีตัวลบไหมไม่มีก็คือหนึ่งลบศูนย์ก็เท่ากับเท่าไหร่ลูกเท่ากับหนึ่งเหมือนเดิมเลยใส่เครื่องหมายลูกน้ำด้วยเพราะฉะนั้นข้อนี้สอเสือสอเสือของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกมีค่าเท่ากับ หนึ่งล้าน หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันแค่นี้เอง อ่ะทีนี้ มีแค่นี้เลยลูกเนาะลูกเนาะวิธีการลบแบบมีการกระจายอ่ะทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างจากแบบฝึกหัดที่เราจะเจอกันดีกว่าอ่ะตัวอย่างจากแบบฝึกหัดโจทย์บอกว่าแสดงการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าโจทย์ของเราคือ ห้าแสนสี่หมื่นสามพันหกร้อยสิบ ลบกับ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยสี่ เท่ากับสี่เหลี่ยมอ่ะทีนี้เราก็เอามาตั้งลบเลยลูก ห้าแสน สี่หมื่นสามพันหกร้อยสิบ ลบกับ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย สี่อ่ะขีดเส้นปื๊ด อ่ะ ลบดูซิลูก อ่ะครูขออนุญาตใช้ปากกาอีกสีหนึ่งในการลบหนูจะได้เห็นชัดๆศูนย์ลบสี่มีอยู่ศูนย์ลบออกสี่พอไหมไม่พอก็ต้องยืมมาจากหลักอะไรลูกหลักหน่วยมีอยู่ศูนย์ลบออกสี่ไม่พอก็ต้องยืมมาจากหลักสิบจากหนึ่งก็เหลือเท่าไหร่ลูกเหลือศูนย์จากศูนย์ก็กลายเป็นสิบพอเรายืมมาจากหลักสิบจากศูนย์ก็กลายเป็นสิบ สี่ลบสิบ สี่ลบสิบอ่ะขอขออภัยลูกสิบลบสี่ สิบลบสี่เราต้องพูดตัวตั้งก่อนสิบลบสี่เหลือเหลือหก สิบลบสี่เหลือหกต่อไปหลักสิบหลักสิบศูนย์ลบศูนย์ก็ได้ศูนย์ต่อไปหลักร้อยหกลบห้าเหลือหนึ่ง หกลบห้าเหลือหนึ่งต่อไป อ่ะใส่เครื่องหมายลูกน้ำรอไว้เลยเราเจอเครื่องหมายลูกน้ำแล้วต่อไปที่หลักพันหลักพันสามลบหก สามลบหกไม่พอต้องยืมมาจากหลักหมื่นหลักหมื่นจากสี่ก็เหลือสามหลักพันจากสามก็กลายเป็นเท่าไหร่ลูกสิบสาม สิบสามพันหรือหนึ่งหมื่นสามพันนั่นเองเนาะลูกเนาะอ่ะสิบสาม สิบสาม สิบสามพันหรือหนึ่งหมื่นสามพัน สิบสามลบออกหก สิบสามลบออกหกเหลือ เหลือเจ็ด เหลือเจ็ดนะจ๊ะเหลือเจ็ดต่อไป หลักหมื่นหลักหมื่นมีอยู่แค่สามลบออกห้าพอไหมไม่พอต้องยืมมาจากหลักแสนยืมมาหนึ่งแสน เหลือสี่แสนจากสามหมื่นก็กลายเป็นเท่าไหร่เหมือนกันลูก สิบสามหมื่น สิบสามหมื่นหรือก็คือหนึ่งแสนสามหมื่นนั่นเองสิบสามลบออกห้าเหลือเหลือแปดเหลือแปดต่อไป หลักแสนหลักแสนสี่ไม่มีตัวลบหรือสี่ลบศูนย์ก็เหลืออะไรลูกเหลือสี่ สี่ลบศูนย์เหลือสี่อ่ะขีดเส้นขีดเส้นเลย อ่ะขีดสองเส้นเนาะลูกเนาะ เออโอเคต่อไปขีดเส้นเสร็จแล้วทำอะไรต่อลูกตอบสิลูกตอบตอบ ตอบ ตอบตอบตอบเป็นเลขไทยลูก สี่หมื่นเอ้ยสี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งร้อยหก สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกตรวจคำตอบสิลูกช่วยครูตรวจคำตอบสิตรวจคำตอบแล้วได้เท่าไหร่อ่ะ ตรวจคำตอบก็คือการนำเท่าไหร่ลูกนำ นำเท่าไหร่คะ นำ ตัวนำอะไรลูกผลลบลูกไหมถูกไหมลูกผลลบก็คือเท่าไหร่ลูกสี่แสนแปดหมื่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหก บวกด้วยตัวลบก็คือ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยสี่ ต้องเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับตัวตั้ง อ่ะ เราลองทดดูซิ ครูขออนุญาตทดฝั่งนี้ อ่ะ ทดดูซิลูก สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหก บวกกับ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยสี่ หนูต้องทดในกระดาษเนาะลูกเนาะ อ่ะ สี่ บวกหกบวกสี่เท่ากับสิบ เขียนศูนย์ทดหนึ่ง ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นหนึ่ง ต่อไปหลักร้อย หนึ่งบวกห้าเท่ากับ หก เจอเครื่องหมายลูกน้ำใส่ลูกน้ำ หลักพัน เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสาม เขียนสามทดหนึ่ง ต่อไปหลักหมื่น แปดบวกห้า แปดบวกห้าเท่ากับสิบสาม บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบสี่ เขียนสี่ทดหนึ่ง และสุดท้ายหลักแสน สี่บวกศูนย์ แล้วก็บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นห้า เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของเราคือ คือเท่าไหร่ลูก ห้าแสน อ่ะ ขออนุญาตขีดเส้นให้ตรง อ่ะ ห้าแสนเท่าไหร่ลูก ห้าแสนสี่หมื่นสามพันหกร้อยสิบ ตรงไหมลูก ห้าแสนสี่หมื่นสามพันหกร้อยสิบ ตรงกับตัวตั้งไหม ตรงกัน แสดงว่าข้อนี้ถูกไหมลูก ถูกต้องนั่นเอง โอเค ข้อต่อไป เรามาดูข้อนี้สิลูก เขาบอกว่าให้เราแสดงการหาผลลัพธ์โดยประมาณ แสดงการหาผลลัพธ์โดยประมาณ แสดงอย่างไร เขาบอกว่าโดยประมาณ หนูดูคำนี้นะลูก เขาเน้นคำว่าโดยประมาณ โดยประมาณ แสดงว่าเราต้องประมาณค่าจำนวนของเราก่อน จำนวนของเราที่เขาให้มาคือ สี่แสน สี่แสนสามหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ลบกับ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นี่คือจำนวนที่เขาให้เรามา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือหาค่าประมาณ หาค่าประมาณรอบนี้ ครูอยากหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มในหลักหมื่น ครูเอาหลักหมื่นแล้วกัน อ่ะ หลักหมื่นมาช่วยคุณครูดูซิ หลักหมื่นของครูคือเลข เลขสาม ตัวตั้งเนาะลูกเนาะ ดูตัวตั้งก่อน หลักหมื่นของครูคือเลข เลขสาม หลังเลขสามทางขวามือเป็นเลขห้า เลขห้า เลขโดดเลขห้า ห้า ถ้าเลขข้างหลังมากกว่าห้าหรือเท่ากับห้าให้ปัด ปัดขึ้น เพราะฉะนั้นจาก สี่หมื่นสามพัน กลายเป็น สี่หมื่นสี่พัน เอ้ย จาก สี่แสนสามหมื่น ก็จะกลายเป็น สี่แสนสี่หมื่น นั่นเองลูก ขออภัยนะครับ สี่แสนสี่หมื่น ลบกับ ลบกับเท่าไหร่ลูก ลบด้วย อ่ะ เรามาดูข้อนี้ หลักหมื่นของเราเป็นเลขห้า เลขโดดในหลักหมื่นคือเลขห้า หลังเลขห้า หลักถัดไปคือเลขเจ็ด เจ็ด มากกว่าห้า ให้ปัดขึ้น ปัดขึ้นเช่นกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้จาก สามแสนห้าหมื่น ก็จะกลายเป็น สามแสนหกหมื่น นั่นเอง อ่ะ ได้ค่าประมาณแล้ว ทีนี้เราเอามาตั้งดูสิลูก เอามาเขียนเป็นวิธีการแสดงวิธีลบ อ่ะ สี่แสนสี่หมื่น ลบกับ ลบกับเท่าไหร่ลูก สามแสนหกหมื่น อ้าว ขีดเส้นแสดงการลบสิ อ่ะ หลักหน่วยลูก ศูนย์ลบศูนย์ ได้ศูนย์ หลักสิบ ศูนย์ลบศูนย์ ก็ได้ศูนย์ หลักร้อย ศูนย์ลบศูนย์ ก็ได้ศูนย์ ต่อไปเจอเครื่องหมายลูกน้ำใส่ลูกน้ำ หลักพัน ศูนย์ลบศูนย์ ก็ได้ศูนย์ หลักหมื่น สี่ลบหก มีอยู่สี่ลบออกหก พอไหม ไม่พอ ไม่พอทำยังไงจ๊ะ ยืมมาจากหลักแสน จากสี่แสนก็เหลือสามแสน จากสี่หมื่นก็กลายเป็น สิบสี่หมื่น จากสี่หมื่นก็กลายเป็นสิบสี่หมื่น หกลบสิบสี่เหลือ แปด ขอไปลูก สิบสี่ลบหกเหลือแปด ก็เขียนแปด ต่อไป หลักไหนลูก หลักแสน สามลบสามเหลือศูนย์ สามลบสามเหลือศูนย์ หมดยัง หมดแล้ว ทีนี้ถ้าเหลือศูนย์ข้างหน้า ศูนย์อยู่ข้างหน้า ไม่มีค่า เราลบออกได้ลูก เราลบออกได้ หนูจะเขียนไปก่อนก็ได้ แล้วตอนที่หนูมาเขียนตอบ ตอนที่หนูมาเขียนตอบนะลูก หนูไม่ต้องเขียนเลขศูนย์ที่อยู่ด้านหน้านะครับ หนูไม่ต้องเขียนเลขศูนย์ที่อยู่ด้านหน้า อ้าว เพราะฉะนั้นตอบสิลูก ตอ ตออบตอบ อ้าว ตอบสิ ตอบเป็นเลขไทย ผลลัพธ์ของเราเท่ากับเท่าไหร่ลูก แปดหมื่น แปดหมื่น นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ ผลลัพธ์โดยประมาณของข้อนี้ก็คือ แปดหมื่น แค่นี้เอง ลูกไม่มีอะไรยากเนาะลูกเนาะ เพราะฉะนั้นคล้ายกันเลยกับการลบแบบไม่มีการทด แต่แต่แต่ คล้ายยังไงลูก คล้ายยังไงกับการลบไม่มีการทด คล้ายกันตรงที่หลักไหนลบหลักนั้น หลักหน่วยก็ต้องลบกับหลักหน่วย หลักสิบก็ต้องลบกับหลักสิบ หลักร้อยก็ต้องลบกับหลักร้อย หรือแม้แต่การบวกก็เช่นกันครูเน้นย้ำเสมอ เขียนหลักให้ตรงกัน แล้วหนูจะบวกหรือลบได้ง่ายยิ่งขึ้นนะจ๊ะ โอเค ทีนี้เมื่อเราลองเรียนวิธีลบกันมาหมดแล้ว ลองลบแบบมีการทดเรียบร้อยแล้ว ขออภัยลูก ลบแบบมีการกระจายเรียบร้อยแล้ว เรารู้แล้วว่ากระจายอย่างไร ทีนี้เรามาเจอแบบฝึกหัดของเรากันดีกว่า แบบฝึกหัดของครูในครั้งนี้ ครูมอบหมายให้หนูทำแบบฝึกหัดหน้าที่ แปดสิบ ถึง แปดสิบเอ็ด หน้าที่ แปดสิบ และ แปดสิบเอ็ด แค่สองหน้าเลยเนาะลูกเนาะ หน้าที่ แปดสิบ กับ แปดสิบเอ็ด เน้นย้ำอีกครั้ง เน้นย้ำเหมือนเดิม ใช้ดินสอในการทำเท่านั้น ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ แปดสิบ และ แปดสิบเอ็ด เสร็จแล้วทำยังไงลูก ส่งมาให้ครูเช่นเคยเลย ช่องทางในการส่งงานของเรา โดยการถ่ายภาพแบบฝึกหัดแต่ละหน้าแล้วส่งมาที่ ไลน์ แอดของครู เค ยู เอ็น พี เอ เอ็น เอ็น จุด หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านซ้ายมืออันนี้ สแกนเสร็จแล้ว ปิ๊ง ก็จะเจอโปรไฟล์ของครูก้องอันนี้ สามารถส่งงานมาได้เลยนะจ๊ะ หรือหนูจะกดแอดจากโปรไฟล์ที่ครูส่งงานให้ก็ได้ อ่ะ แอดเสร็จแล้วทำยังไง เน้นย้ำอีกรอบหนึ่งครูขออนุญาตย้ำอีกนิดนึง ถ่ายรูปแบบฝึกหัดครูขอให้หนูถ่ายแบบเต็มเต็มหน้าลูก ถ่ายแบบเห็นหน้าชัดๆเลยเนี่ย ถ่ายให้เห็นหน้าข้างบนข้างๆด้านล่างขอเลขหน้าชัดๆเลย ถ่ายเสร็จแล้วส่งมาพิมพ์ว่าของเด็กชายอะไร เด็กหญิงอะไร เลขที่เท่าไร ห้องป สี่ทับอะไร ส่งงาน อี พี ที่ สิบสี่ อ่ะ ส่งงานที่ อี พี ที่ สิบสี่ อ่ะ ส่งงานเสร็จแล้ว หนูดูคลิปเสร็จแล้ว อย่าลืมนะลูก หลังดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ หรือกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของคุณครูหน่อย ครูลงงานไว้ตั้งแต่ อี พี ที่ หนึ่ง จนถึง อี พี ที่ สิบสี่ เลย ให้หนูได้ดูย้อน ให้หนูได้ไปดูย้อนหลัง ให้ไปได้ตามดูว่า เออ ตอน อี พี ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราส่งงานครบหรือยัง เนาะลูกเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ใน อี พี ที่ สิบสี่ ของเรา ครูก้องก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อใน อี พี ที่ สิบห้า เนาะลูกเนาะ เรามาเจอกันต่อใน อี พี ที่ สิบห้า เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ครูก้องก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีและบ๊ายบาย